สวัสดีครับพบกันนะครับทักทาย นะครับ มันมีคลิปหนึ่งนะครับที่ถ่ายไปแล้วก็ มี เพื่อนๆเอาฝาสูบนะครับเป็นรถนิสสัน YD25 นะครับ ไปปาดหน้าฝาสูบตามโรงกลึงแล้วนะครับไปประกอบเครื่อง แล้วมันไม่หายนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับปอกลูกแหวนยังดีนะครับผมแต่ว่ารถมีอาการน้ำดันเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เวลาปาดเฉพาะหน้าแล้วทำไมมันไม่หายทำไมต้องเอาเสื้อสูบมาปาดด้วยนะครับ สังเกตหัวท้ายนะครับผมแล้วก็สังเกตตัวกลางแล้วก็หัวท้าย ถ้ามันติดหัวท้ายทั้งสองฝั่งแล้วตรงกลางไม่ติดเนี่ยก็แสดงว่าเสื้อสูบของท่านทรุดหรือโก่งนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าเขาปาดหน้าเสื้อสูบยังไง นะครับผมจะทำให้ดูนะครับผม สังเกตแสงนะครับ สังเกตแสงแล้วใช่ไหมครับผม แล้วทีนี้ เรามาดูตอนกลับมัน ตรงไหนที่ไม่มีแสงนะครับผม ตรงไหนที่ไม่มีแสง แสดงว่าตรงนั้นมันเกิดปัญหา เนี่ย ตรงแดงๆนี่ครับผมเนี่ย ช่วงรอยต่อระหว่างปลอกสูบเนี่ยครับที่มันมีปัญหาตรงนี้มันติดแล้วนะครับผม ช่วงรอยต่อนี่ฮะ นี่ครับมันจะเป็นที่ช่วงรอยต่อมันมีปัญหาแล้วมันก็ ทำให้เกิดอาการน้ำดัน นี่ถึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมเราต้องมาปาดหน้าเสื้อด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่แหละคือที่มานะครับผม ถ้าไม่ปาดตัวนี้ไปด้วยมันโอกาสที่จะจบงานมันยากอยู่นะ ถามว่าได้ไหมถ้าเราไม่ปาดหน้าเสื้อ เราไปเสริมประเก็นเป็นประเก็นไฟเบอร์เอานะครับ ตอบว่าได้นะครับแต่ว่ามันจะได้ทนได้นานไหมอันนี้ก็ ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่า มันจะอยู่ได้อีกนานไหมนะครับบางทีมันอาจจะอยู่ได้3 เดือน4 เดือนนะครับ ประเก็นไฟเบอร์กับประเก็นเหล็กข้อดีกับข้อเสียมันต่างกันอยู่นะครับประเก็นไฟเบอร์เนี่ยมันจบงานง่ายนะครับจบงานง่ายเพราะว่ามันกด มันนูนมันเว้านิดหน่อยนะครับใช้ประเก็นไฟเบอร์กดได้แต่ถ้าใช้ประเก็นเหล็กนี่ถ้าเป็นอาการนี้นะตรงนี้ยังไม่ติดเนี่ยไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็นประเก็นเหล็กไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดน้ำนะครับยังไม่ได้เปิดน้ำเพราะว่าจะให้ดูว่า มันจะได้เห็นรอยชัดนะครับเพราะว่าตามจริงมันต้องเปิดน้ำนะเปิดน้ำเลี้ยงแล้วก็ปาดไปด้วย นะครับเพื่อไม่ให้ เสื้อสูบเกิดความร้อนนะครับผม เนี่ย เห็นไหม เนี่ยตอนนี้ปาดไปเท่าไหร่เนี่ยปาดไปครึ่งจุดนะครับผม ครึ่งจุดแล้วมาดูนะครับมาดูตรงนี้นะมันเป็นรอยนะครับรอยคราบแดงๆยังไม่หมดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ติดแล้วนะครับเรียบเรียบเรียบ จุดเกิดปัญหาอยู่จุดนี้นะครับจุดนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าจุดนี้2จุดเนี่ย นี่คือจุดที่มันเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาทำให้ น้ำหายนะครับเวลาลูกสูบมันดันขึ้นมาใช่ไหม แรงอัดมันก็เล็ดลอดออกจากปะเก็นนะครับไปเข้าระบบหม้อน้ำที่เสื้อที่ฝานะครับทำให้ ไปดันออกหม้อน้ำ ที่ว่าหม้อพักน้ำล้นนะครับมีน้ำดันออกนะครับก็เกิดจากตัวนี้นะครับผมเนี่ยเกิดจากตัวนี้ เกิดจากมันแลบนี่แหละปะเก็นมันแลบมันฝาสูบมันโดนความร้อนนะครับมันร้อนปุ๊บมันซุด มันซุดได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้แต่ว่านี่แหละคือมันซุดนะครับบางคนก็เรียกมันโกงนะครับ มันซุดมันโกงก็ การแก้ไขนะครับ ก็นะถ้ามีตังเขาก็จะซื้อเสื้อใหม่นั่นแหละแต่ถ้าไม่มีตังก็รถส่วนมากเขาก็จะ ทำการเอาถอดทั้งฝาทั้งเสื้อ บางคนก็จะถอดเฉพาะฝา ถ้าถอดเฉพาะฝาแล้วเอาไปใส่จบก็ดีไปนะครับแต่ถ้าไม่จบมันต้องได้มารื้อเสื้อนะครับ หรือบางอู่ตัดปัญหาไปเลยนะครับถอดทั้งฝาทั้งเสื้อไปเลยนะครับส่วนมากที่เขาถอดทั้งฝาทั้งเสื้อเพราะว่า ลูกสูบมันหลวมด้วยเป็นรอยด้วยนะครับแต่ตัวนี้แหวนลูกสูบปกติน้ำมันเครื่องไม่กินนะครับแต่ว่าน้ำหายเกิดความดันนะครับช่างเขาก็ กลัวไม่จบปัญหานะครับเขาก็เลยทั้งปาดทั้งฝาทั้งเสื้อไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะเพื่อนช่างทุกอู่นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ